ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาใช้บริการร้านของเรานะคะ และนี่เลยขอบคุณทิปกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้มีคนขอเพลงมาเยอะมากเลยนะคะยังไงเดี๋ยวทยอยเล่นให้ฟังแล้วกันเนาะ แต่เพลงนี้ชื่อแปลกดีนะคะ สวัสดี อีขี้คุก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฝนจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ วันนี้ขอเปลี่ยนเป็น เดี่ยวไมโครโฟนอีขี้คุก สักวันได้ไหมคะ ย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ตอนนั้น ฝนอายุยี่สิบค่ะ กำลังอยู่ในช่วงวัยฮอร์โมนพุ่งพล่าน ยังไงดีล่ะ ก็มีแฟนค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนหน้าตาดีผสมกับแรดเล็กน้อย เอาง่ายๆ ก็มีผัวเลยค่ะ เอาไว้นอนจับมือหอมแก้มกันมั้งคะพี่แหม ถามได้ พอมีผัว ก็ย้ายไปอยู่กับมันค่ะ ทีนี้ไม่ได้มันอย่างเดียวสิคะ แม่งเล่นยาบ้าด้วย ไอ้เราก็ยอมรับนะคะ ว่าเคยลองกับมัน แต่ว่าเราไม่ชอบ ก็เลยปล่อยให้มันเล่นไปคนเดียว ทีนี้ยังไงรู้ไหมคะ มีอยู่วันหนึ่ง ฝนกลับจากที่ทำงาน ก็นอนดูซีรีส์ที่ห้องไป สักพัก มีคนมาเคาะประตู พอเราไปเปิดเท่านั้นแหละ โป๊ะเชะ ตำรวจมาพร้อมอาวุธครบมือ มาอย่างกะล้อมจับพระแน่ เราก็บอกไปนะคะ ว่าเราไม่รู้เรื่อง แต่ตำรวจบอกว่า มีคนซักทอดว่าเราค้ายา แถมรู้ด้วยนะ ว่ายาซ่อนอยู่ที่ไหนในห้อง ขนาดกูยังไม่รู้เลย หลักฐานพร้อม จำเลย พร้อม มั้ง งงละสิ ว่าตำรวจเขารู้ได้ยังไง เดี๋ยวจะมีเฉลยค่ะ พอไปถึงโรงพัก เราก็เจอไอ้ผัวตัวดีนั่งหน้าจ่อยอยู่ ตำรวจบอกว่าไอ้นี่นี่แหละที่ซักทอด เราเลยตบบ้องหูทักไปหนึ่งที ร้องไห้โวยวายว่ามึงมาทำแบบนี้กับกูทำไมกูไปรู้เรื่องอะไรกับมึง นี่ค่ะจะคลายแม็กมันอยู่ตรงนี้ มันบอกมาว่า กูกลัวมึงมีชู้ เลยให้มึงติดคุกด้วย กูรักมึงนะโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดประโยคนี้ทำเอาฝนไปไม่เป็นจริงๆค่ะ แต่เราก็ปลอบใจตัวเองว่า ศาลท่านคงเข้าใจ ศาลท่านเข้าใจจริงๆค่ะ ส่งให้เราไปสงบจิตใจในคุก สิบสี่ปี แต่ว่าเราประพฤติดี ได้อภัยมาสามลูกเหลือ ห้าปีสี่เดือน หน้าตาดีไม่มีผลนะคะ เนี่ยออกมาได้สองปี กลิ่นคุกยังไม่จางเลยค่ะ ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวฝนลงไปให้ดมเลย มีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ อยากเล่าให้ฟัง ตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกทำงานตามที่เราถนัด แต่เราแม่งก็ไม่ถนัดอะไรสักอย่าง ไอ้ผัวมันเคยสอนให้เราเล่นกีตาร์อยู่บ้างนิดหน่อย เราก็เลย เอาวะเข้าชมรมดนตรีก็แล้วกัน คุณรู้ไหมคะ บรรยากาศในคุกเนี่ย พอมันมีเสียงเพลงแว่วเข้ามา มันเปลี่ยนไปเลยค่ะ มันเหมือนเสียงสวรรค์ ที่ทำให้ความเครียดของพวกเราทุกคนเบาบางลง ฝนเลยตั้งใจว่า จะฝึกเล่นกีตาร์อย่างจริงจัง ขอสักครั้งในชีวิต ที่จะทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองบ้าง และอีกอย่าง อีกขี้คุกอย่างเรา ถึงออกไปสมัครงานอย่างคนทั่วไปเขา คงไม่มีใครเขาเอาแน่ อย่างน้อย สะพายกีตาร์เดินเล่นร้องเพลงตามร้านหมูกระทะก็ได้วะ แต่โชคดีค่ะ จับพลัดจับผลูได้มาเล่นร้านใหญ่ขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของร้านเขานะคะที่ให้โอกาสฝน จบค่ะ และสำหรับเพลงที่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามขอขึ้นมานั้น สวัสดีอีขี้คุก เพลงนี้ร้องให้ไม่ได้ค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นเพลงนี้แทนละกันนะคะ คิดว่าคนที่ขอมา น่าจะรู้จักเป็นอย่างดี ร้องตามได้นะคะ
จากท้องฟ้า ที่ดูสดใส สวยงาม จากสายน้ำที่ดูชุ่มฉ่ำแสนเย็น จากวันนี้ไม่มีเหมือนวันที่เราเคยเห็น กลับมาเป็น กำแพงที่สูงปิดตา จากชีวิต ที่เคยมีพร้อมทุกอย่าง ในวันนี้อ้างว้างเหมือนไม่เหลือใคร อยากจะขอแค่ใคร สักคนที่เข้าใจ อย่ามองเรา แล้วร้ายในสายตา จากความผิดที่ทำจึงรับกรรมที่เป็นอยู่ อยากให้รู้ ว่าเราเสียใจแค่ไหน ขอโทษ ขอโทษ ที่ทำให้แม่โกรธ ขอโทษ ขอที่พ่อต้องเสียใจ ขอโอกาสให้เรากลับไปทำความดีใหม่ จะได้ไหม จะได้ไหม จะได้ไหม
อีขี้คุก มึงก็อีขี้คุก
ขอโอกาสให้เรากลับไปทำความดีใหม่ จะได้ไหม จะได้ไหม ขอโทษ ที่ทำให้แม่โกรธขอโทษที่พ่อต้องเสียใจ ขอโอกาสให้เรากลับไปมีชีวิตใหม่ จะได้ไหม จะได้ไหม ขอเป็นคนดีของสังคม